เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบเก้านาฬิกาสี่นาทีตำรวจคุมตัวลุงพลขึ้นเฮลิคอปเตอร์ถึงมุกดาหารแล้วให้การปฏิเสธทั้งสามข้อหาขณะฝากขังสี่มิถุนายน สิบเก้านาฬิกาสิบหกนาทียุทธพงศ์สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยจี้นายกรัฐมนตรีเปิดเผยสัญญาจัดซื้อวัคซีนกับบริษัทแอสตราเซเนกาแนะอนุทินเปลี่ยนใจย้ายฝั่ง สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีราเมศชินวรยื่นหนังสือถึงประธานสภาขอใช้กลไกรัฐสภาหาทางออกเกี่ยวกับปัญหาข้อพิพาทคอกหอยแครงครั้งใหม่ในอ่าวบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ล่าสุด สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีสสจ.โคราชเผยวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ช่วงทดลองระบบเป็นวัคซีนซีโนแวคยังมีเหลือให้บริการไปจนถึงวันที่ หก มิถุนายนนี้
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup